ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ยายามาพ้อกับคุณแม่นะคะ ยายแสงค่ะวันนี้
จ้า
ค่ะ มื้อนี้เฮาสองคนมีเรื่องราวค่ะ เรื่องราวของน้องอ๊ะอายค่ะ มีเขาเรียกว่าคุณแม่ขา มีคำถามที่ว่า เพราะอะไรอ๊ะอายถึงเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็น
โอ้ย น้องนะอ๊ะอายนี่เนาะ เป็นคนที่น่ารักมาก พูดจาก็ไพเราะ
ค่ะ
แล้วก็ขี้เล่น
ค่ะ
เป็นเด็กที่ขี้เล่น เป็นเด็กที่อารมณ์ดี ก็เลยมีพ่อแม่
ค่ะ
FC นี่ฮักมากมาย
อันนี้เป็นเหตุผลจากคุณแม่เนาะแต่ใดๆก็แล้วแต่เนาะ
ใช่
น้องอ๊ะอายเนี่ยน้องอายสกุณาพรเสียงวิหค
อืม
ตั้งแต่บอสนกพงศกรเนี่ยรับมาเป็นลูกสาว มาเป็นบุตรบุญธรรม มาเป็นบอสน้อยของย่าย่า พ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนที่เป็น
ทุกคน
FC ของหมอลำเสียงวิหคเนาะ น้องอายหนึ่งเลยแหละคุณแม่ขา มีความกตัญญู
ใช่ มีความกตัญญู
มีความกตัญญู เราจะเห็นได้จากวันแรกจนถึงวันนี้ น้องอ๊ะอายกับคุณย่า คุณย่าจริงๆน่ะ
ใช่
คุณย่าจริงๆที่ดูแลเลี้ยงดูน้องอายมาจนถึงทุกวันนี้ก็เขาก็เรียกว่าน้องอายก็มีเขาเรียกว่าได้มาลัยได้อะไรก็ให้คุณย่าคุณยายเนาะ
ให้คุณย่า ให้คุณย่าเก็บให้คุณย่า
ใช
ดูแลทุกอย่าง
่ ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นห่วงคุณย่าเพราะว่าคุณย่าเนี่ยดูแลเขามาตลอดตั้งแต่
ค่ะ
เล็กจนโต
ค่ะ
อ่า
ต่อมาก็คือความใสซื่อบริสุทธิ์
ใช
แส่ดงความรักต่อทุกคนแบบในแบบฉบับของน้องอาอาย นั่นก็หมายความว่า
ใช่
เราจะเห็นน้องอาอายเนาะคุณแม่เนาะ เราจะเห็นน้องอายแบบว่า
ใช่
แสดงความรักแบบว่าบางทีก็น้องอายเขาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่ว่าสาวเรียบร้อยสาวหวาน น้องอายจะเป็นประมาณว่าเด็กที่แบบซนๆแก่นๆนิดนึงออกไปทางเฟี้ยวๆ
อ่าประมาณนั้น ใช่
ออกไปเด็กๆห้าวๆนิดนึง
ใช่ อืม อืม
น้องอายเขาก็จะขี้เล่นของเขาเหมือนที่คุณแม่พูดไปตอนแรก ก็คือน้องเขาจะขี้เล่นอะแต่ว่าเขาจะแสดงความรักต่อทุกคนบางครั้งนะคุณแม่
ใช่ จ้า
ได้เงินจากทางด้านหน้าเวทีได้ตรงได้ทิปมาก็คือมาแกะมาลงมาลัยนะ ให้คนนั้นคนนี้ก็มี
ใช่
อันนี้คือความคิดของเด็ก 11 ขวบคุณแม่ค่ะ
ใช่
เด็ก 11 ขวบก็คือน้องไอคือแบบ คือเขารู้จักแบ่งปันแต่เล็กแต่
รู้จักแบ่งปัน
แต่เล็กแต่น้อยเนาะ
มันหายากนะเด็ก11ขวบเนี่ยที่มีความคิดรู้จักแบ่งปัน
อือฮึ
รู้จักความกตัญญูเนี่ยมันหายากมากๆมีน้อยคนนะ
ค่ะ ค่ะ แล้วต่อมาเนาะการแสดงออกกับพ่อจ๋า
อ่า ใช่
พ่อจ๋าและลูกจ๋าในการแสดงออกแบบว่าเขาเรียกว่าแบบว่าไม่ make แบบว่าไม่ fake
ใช่
แสดงออกแบบไม่ fake เลย แล้วก็ไม่มี
อ่า
make sense ไม่มีแบบว่า
ใช่
ไม่มีบทไม่มีอะไรทุกอย่างปฏิบัติต่อกันและกันเสมือนพ่อลูกกันจริงๆ
แมน
เขาปฏิบัติต่อกันคุณแม่เหมือนพ่อลูกกันจริง หลายๆคนแต่ก่อนมันมีดราม่าแม่
ใช่
มันมีดราม่าพี่น้องคะมีดราม่าว่าแบบว่า เอ๊ะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรคุณแม่คะเอา
เสแสร้งบ่แกล้งทำบ่
แม่เขาบอกว่าดราม่าว่าเป็นคอนเทนต์บอทำตามกระแสไหม
อ่า อ่า
นู่นนี่นั่นไหม เห็นกระแสช่วงนั้นเขามีแบบมีลูก มีรับลูกมาเป็นลูกบุญถอกบุญธรรมเนี่ย บอสนกทำตามกระแสไหม นี่บอสนกจนได้ออกมาพูดเลยนะ แบบเปิดอกลูกผู้ชายเลยแม่ บอกว่า ถ้าเลียนแบบในสิ่งที่ดีอะจะเป็นอะไรไป
ใช่
บอสนกว่าอย่างนี้นะ ถ้าเลียนแบบในสิ่งที่ดีจะเป็นอะไรไป จากคำตอบในวันนั้นน่ะ บอสนกพูดในไลฟ์สดคุณแม่ค่ะ จากคำตอบในวันนั้นจนถึงวันเนี้ย ก็พิสูจน์ได้แล้วว่า ลูกจ๋ากับพ่อจ๋าเนี่ย เขาทั้งคู่เกิดมาเพื่อกันและกันคุณแม่
ใช่ ถูกต้อง
เกิดมาเพื่อกันและกัน แล้วก็เขารอเวลาที่จะมาพบกัน แล้วจนได้มาเจอกัน จนได้มาเจอกัน จนเป็นพ่อจ๋าและลูกจ๋ากันในวันนี้ ที่เราเห็นกันนี่แหละ
ใช่
นี่แหละ จากตอนแรกนะพี่น้องเนาะ เขาก็ว่า เอ๊ะ นู่นนี่นั่น เหมือนที่ย่าพูดเมื่อกี้แหละ ว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า รับมาเป็นสร้างกระแสหรือเปล่า
สร้างกระแส
แต่พอเราเห็นจนถึงทุกวันเนี้ย ทุกอย่างกาลเวลาพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วค่ะ โดยเฉพาะญาญ่าที่ติดตามตั้งแต่วันแรกเลยที่บอสนกไปรับมาจนถึงวันนี้
ละ
เราเห็นถึงความรักความเอ็นดูที่ทั้งคู่มีต่อกันและกัน แล้วก็ที่น้องอ๊ะอายปฏิบัติต่อพ่อจ๋า แล้วก็พ่อจ๋าปฏิบัติต่อน้องอ๊ะอาย คือทุกอย่างมันเสมือนแบบเราชื่นชม แล้วก็ชื่นชอบมาตลอดจนถึงวันนี้ จนถึงวินาทีนี้ก็ยังชื่นชมชื่นชอบอยู่
ใช่
เนาะ และอีกอย่างหนึ่ง
เด็กน้อยคนเนี้ย เพิ่นคิดจั่งใด เพิ่นก็แสดงออกมาแบบนั้น บ่มีความเสแสร้ง บ่มีความแกล้งทำ ที่เราติดตามมาตลอดจนทุกวันนี้
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่คนหลงรักน้องอ๊ะอายนะคุณแม่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องอ๊ะอายเนี่ยเป็นคนที่มี energy สูง มีสปิริตสูง
ใช่
ไม่เคยหวั่นเลยต่อจะมีสถานการณ์แบบไหนโน่นนี่นั่นคุณแม่ค่ะ ไม่เคยหวั่นเลยสู้หมด
สู้ทุกสถานการณ์
แม่นค่ะ ล่าสุดไงคุณแม่ ล่าสุดพี่น้องค่ะ ล่าสุดที่เป็นไข้นะ
เป็นไข้ เห็น
เป็นไข้ไม่สบาย ร้องเพลงไม่ไหว ร้องเพลงไม่ไหวก็คือจนบอสนุเนี่ย ตัดสินใจเลย บอสนกกำลังประกาศต้อนรับลูกสาวเลย นู่นนี่นั่น บอสนุตัดสินใจเลยไม่ให้ร้อง ไม่ให้ร้องเพลงวันนั้น 3-4 มื้อก่อนเนี่ยพี่น้อง ไม่ให้ร้องเลย
ไม่ให้ออกมาร้องเลย
ใช่ จนแบบว่าจนได้ขึ้นมาโชว์ตัวเฉยๆ ย่างขึ้นมาตาแดงก่ำเลย ตาแดงก่ำแล้วเหมือนจะร้องไห้แล้วแหละ บอสนกก็สงสารลูกเขาเนี่ย ไม่รู้ว่าลูกไข้ขึ้น
จ้ะ
ไม่รู้ว่าลูกไข้ขึ้นกะทันหัน ก็คือแบบ น้องอ๊ะอายก็ด้วยความที่เขาเอิ้นว่าไงแม่
เป็นห่วง FC
FC เป็นห่วง FC นู่นนี่นั่น
รักษาน้ำใจพ่อแม่ FC แม่น น้องอ๊ะอายน่ะ คือถึงคิดถึงความรู้สึกว่าพ่อแม่ FC ตั้งใจมาดูตัวเอง
แม่นค่ะ
เจ็บแค่ไหน ป่วยแค่ไหน ไข้ขึ้นแค่ไหน ก็อยากจะออกมาทำการแสดงให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้เห็น ประมาณนี้
แม่น แม่นล่ะ จนพอหลังจากวันนั้นเนาะพี่น้องขา จนแล้วก็มีวันหนึ่ง ก็คุณพ่อจ๋าก็พาไปหาหมอหาหมอนี่แหละแม่
แม่น
จนก็คือเกือบหายเป็น 100% ละ เกือบหาย 100% แล้วมาขึ้นเวทีก็มาร้องเพลงกับพ่อจ๋านี่แหละ ก็มาร้องเพลงนกจ๋า ร้องหลาย ๆ เพลงนี่แหละ ร้องเพลงหลาย ๆ เพลงจน
หลาย ๆ เพลง
หลาย ๆ เพลงจนพ่อจ๋าบอกว่า จนพ่อจ๋าบอกว่าได้เอ่ยปากบอกว่า ใจใหญ่ได้พ่อ คือชื่นชมน้องอาย คือขนาดน้องน่ะ ไม่ได้ 100% แต่ว่าที่จะออกมาร้องเพลงได้เนี่ย ใจมันได้พ่ออีหลี คือใจใหญ่ได้พ่อ
ใจสู้ ใจใหญ่ได้พ่อ ได้พ่อนกอีหลีนี่ล่ะ
นี่ล่ะ
พ่อนกพงศกรเพิ่น
แม่นค่ะ และนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เห็นจากน้องอาอาย ว่าน้องเป็นคนยังไงเนาะ
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นก็คือคุณแม่ น้องอาอายเนี่ยไม่เลือกปฏิบัติ
แม่น
ไม่เลือกปฏิบัติในที่นี้หมายความว่า น้องปฏิบัติกับทุกคนเนี่ยเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
เวลาน้องแสดงความรักคุณแม่เห็นไหมกับมีตู่
เห็น
กับป้าออย ย่านุ
โอ้ย
พี่ดล ธนาดล หรือทุกคนในวง พี่แพรว กับพ่อจ๋าเนี่ย เขาจะปฏิบัติเหมือนกัน
เหมือนกัน
คือเขาจะไม่มีคำว่า ฉันเป็น หนูเป็นลูกพ่อนกนะ
แม่น
อย่างนั้นอย่างนี้นะ คือเขาจะไม่นู่นนี่ เขาเห็นใครเขาก็จะกอด นู่นนี่ เขาก็จะเล่นหมด เล่นหมดนะแม่ คือ
เล่นด้วยหมด
แม่น
เล่นด้วยหมด
มีความเฟรนลี่แหม
แม่น มีความเฟรนลี่
ค่ะ
แล้วก็คือเวลาพี่ๆ ทุกคนที่ไปซ่อยเหลือ ไปอุ้ม ไปหยังก็ เพิ่นก็สิขอบคุณค่ะ หวัดดีค่ะ ทุกคู่ทุกคน
แม่นค่ะ
กอดหมดเนาะ
น้องเข้ากับทุกคนได้ง่าย แม่นแม่ค่ะ
ใช่
และคนรอบข้างก็รักน้องหมดเลย
ใช่
น้องอาอายก็คือรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะ จุดเชื่อมความรักความเข้าใจกันให้แน่นแฟ้นมากขึ้นของหมอลำเสียงวิหค
แม่น
ความหมายเนี้ยคือบอกว่า คือจากเสียงวิหคสมัยก่อนที่เรารู้จัก ก็รู้จักในระดับหนึ่งนะคุณแม่
แม่น
เขาก็มีชื่อเสียงมา 3 ปี 3 ฤดูกาล และปีนี้ฤดูกาลที่ 4 คือเขาก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งที่เรารู้จักพอสมควร แต่พอมีน้องอาอายเข้ามาเนี่ย เราจะได้เห็นถึงเขาเรียกว่าอะไรแม่ ความรักของ ความรักของทั้งย่านุเอง
ใช่
ของเขาเรียกว่าบุคลากรในวงน่ะ น้องไปตรงไหนทุกคนรักน้องหมดเลย แล้วน้องเหมือนเป็นคนเชื่อมอ่ะเชื่อมความรัก
ใช่
แม่เข้าใจไหมว่า น้องไปตรง
เชื่อมสายใย
แม่น
แต่ละคนแต่ละคนเข้าหากัน
น้องไปตรงไหนทุกคนยิ้มหมด ทุกคนยิ้มหมด ทุกคนรักน้องหมด พอรักน้องหมดเหมือนน้องเป็นตัวกลางแบบคอยเชื่อมคนนั้นคนนี้ก็แบบไปอยู่กับใครใครก็ยิ้มตามน้องไปหมด ทำให้มันเกิดอะไรแม่รู้ไหม มันให้เกิดความสามัคคีกันขึ้นของหมอลำเสียงวิหค ทำให้ทุกคนน่ะ พอน้องอายเข้ามาอยู่ในวง เรามีความรักเกิดขึ้นในวงละ เรามีความสามัคคีกันเกิดขึ้นแล้ว งานเราก็ไปได้ดีค่ะเนี่ย
แม่น
พองานไปได้ดีเนาะ กระแสมานู่นนี่นั่นมา งานเยอะขึ้นเพิ่มขึ้น ทุกคนมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น
กระแสตีกลับคือมาแรงมากเลยตอนนี้
ดีมากเลย
ดีมากๆ
ใช่ นั่นแหละ ก็คือจุดเปลี่ยนของเสียงวิหคเลยเนาะจะบอกให้เลย
ใช่
แล้วก็ที่ต้องขอบคุณที่สุดก็คือพ่อจ๋าแม่
ใช่
พ่อจ๋าเนี่ยคอยอบรมสั่งสอนน้อง สั่งสอนน้องเนาะ พ่อจ๋าเนี่ยพูดตลอดว่าเป็นลูกพ่อจ๋าเนี่ยต้องเอาตัวรอดให้ได้ ต้องกินง่ายอยู่ง่าย ต้องทำทุกอย่างเองเป็นหมด
แต่งหน้าเองก็เป็น
ต้องทำ ใช่ พ่อจ๋าสอนหมดทุกอย่าง
สอนหมดทุกอย่าง
ต้องเอาตัวรอดให้ได้ในสังคมด้วย วันหนึ่งเกิดไม่มีพ่อจ๋าไม่ได้อยู่ตรงนี้ล่ะ ทำยังไง หนูต้องเอาตัวรอดให้ในสังคมให้ได้ นี่แหละคำสอนจากพ่อจ๋าทำให้เราเห็นว่าได้มีน้องอ๊ะอายที่แข็งแกร่งได้ในวันนี้ นี่แหละ
สุดยอด
นี่แหละค่ะพี่น้องคะ เป็นเหตุผลที่ญาญ่าอยากจะมานำมาเว้าสู่ฟังเนาะกับคุณแม่นะว่า
จ้ะ
เหตุผลหลายๆ เหตุผลที่ใครก็ตามแต่ที่เห็นน้องอายแล้วทำไมถึงหลงรัก ถ้าพี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ น้องๆ เนี่ย มีเหตุผลอื่นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ภายใต้คลิปของเราสองคนเนาะ นี่แหละเป็นเรื่องราวที่ญาญ่านำมาฝาก ถ้าเห็นด้วยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ